เคล็ดลับที่จะทำยังไงให้คลิปคุณดูแพงแล้วก็ขายดีด้วย ข้อแรกก็คือคลิปของคุณจะต้องมีภาพที่สวยงาม ภาพมีส่วนสำคัญมาก เพราะว่ามันจะทำให้คุณดึงดูดสายตาผู้คน ถ้าคุณทำภาพมืดๆออกมา คุณคิดว่าคนที่เข้ามาดูคลิปคุณเข้ามาดูไลฟ์คุณ เขาจะรู้สึกว่าอยากจะดูคุณต่อไปตั้งแต่ต้นจนจบหรือเปล่า นี่คือเป็นเรื่องแรกในเรื่องของภาพนะคะ ถัดมาข้อ 2 ลุคของคุณก็คือเสื้อผ้า คุณจะเห็นว่าโดยธรรมชาติของคนเราชอบอะไรที่แบบตื่นเต้นหวือหวา เพราะฉะนั้นเราควรจะเล่นกับสายตาคนด้วยลุคของเราเอง ลุคของคนพูดเองจะต้องมีการเปลี่ยนตลอด คุณไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อของแพงๆ แต่เราสามารถเลือกชุดเลือกลุคเลือกอะไรที่มันเหมาะกับเราในราคาหลักร้อยหลักพันได้ เพื่อที่คุณจะได้เอามาเวียนใช้อยู่ตลอด ถัดมาเรื่องนี้สำคัญมากๆก็คือเรื่องของแสง ไม่ว่าคุณจะใช้มือถือรุ่นดีขนาดไหน ใช้กล้องรุ่นที่พิเศษ แต่ถ้าคุณจัดไฟไม่เป็นหาแสงเข้ากับหน้าตัวเองไม่ได้จบเลยนะคะ คลิปนั้นจะถือว่าเป็นคลิปที่มันไม่เรียกร้องความสนใจ มันไม่ทำให้คนอยากเข้ามาดูได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้เป็นอีกทักษะหนึ่งก็คือทักษะในเรื่องของการหาแสง แสงที่เป็นช่วงที่ดีที่สุดก็เป็นช่วงเวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เพราะว่าถ้าคุณเลือกเวลาในช่วงเที่ยง แสงพระอาทิตย์มันอยู่ตรงหัวคุณ นั่นแปลว่าแสงมันไม่สาดเฉียงลงตรงหน้าคุณ คืออย่างน้อยคุณต้องรู้ช่วงเวลาคร่าวๆว่าแสงเวลาไหนดี แสงเวลาไหนที่มันจะทำให้หน้าคุณมีออร่าดูขาวดูผ่อง ถัดมาข้อที่ 4 เรื่องของฉาก background ฉากหรือว่า background สามารถเรียกร้องความน่าสนใจได้เลย คุณจะเห็นนะว่าทั้งลูกค้าลูกศิษย์ของครูคีโอแต่ละคนนะครูคีโอไม่เคยที่จะพาเขาไปถ่ายทำคลิปให้อยู่ในฉากฉากเดียว ทุกคนล้วนแล้วมีฉากที่แบบโดดเด่นมากๆ อย่างของครูเอมิลี่ที่ครูคีโอไปถ่ายทำให้คุณจะเห็นไหมฉากอลังการไหมมันเรียกร้องความน่าสนใจได้ขนาดไหน พอฉากสวย ลุคเสื้อผ้าหน้าผมได้ คลิปนี้เป็นไวรัลไปเลย ขั้นตอนสุดท้าย นั่นก็คือเรื่องของการตัดต่อ คุณรู้ไหมคะว่าหลายคนนะรู้สึกว่าการตัดต่อเป็นเรื่องที่ฉันก็หัดทำได้ พอทำไปแล้วการตัดต่อ1คลิปเอาแบบอย่างต่ำๆเลยนะ1คลิปใช้เวลา 1 ชั่วโมง และที่ทำก็ใช่ว่าจะเป็นคลิปที่พรีเมียมด้วยนะ จริงอยู่เราควรจะเรียนรู้การทำเองในเบื้องต้น แต่เมื่อไหร่ที่เราอยู่ตรงนั้นมาสักระยะหนึ่งแล้ว เราต้องรีบโยกงานตรงส่วนนี้ออกไปให้ผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่เก่งเลย เพื่อคลิปของเรามันจะได้ดูแพงแล้วก็พรีเมียมขึ้น พวกนี้คือองค์ประกอบสำคัญ มากๆ ที่จะทำให้คลิปของคุณดูแพงและก็ขายได้ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากหาตัวช่วย ครูคีโอมีโปรแกรมรับถ่ายและตัดต่อคลิปความรู้ให้ดูพรีเมียม ที่จะสามารถช่วยคุณได้เลยทันที คุณพูดติดๆขัดๆ เราก็มีทีมตัดต่อที่จะช่วยกระชับคำพูดของคุณให้ดูเป็นแบบ professional ได้เลย คุณหาสถานที่ไม่เป็น ครูคีโอจะเป็นคนหาสถานที่ให้ พร้อมกับไปถ่ายให้คุณ คุณเพียงแค่มาแต่ตัว โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มีคลิปความรู้และอยากจะมีคลิปที่เปลี่ยนชีวิตเลยนะคะ ถ้าใครสนใจ inbox เข้ามานะคะ หรือว่าแอดไลน์มาที่ krukeeoh อย่าลืมนะคะว่าถ้าคุณอยากจะมีคลิปที่เปลี่ยนชีวิต อยากจะมีผลลัพธ์ทางออนไลน์ คุณจำเป็นที่จะต้องมีคลิปที่ดูแพง เพื่อจะทำให้คุณขายได้ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ